เราชาวเกษตรโคราชเปลืองปาดเป็นลานย่าโม ไม่คิดเป็นใหญ่เป็นโตเป็นลานย่าโมเป็นคนโคราชเป็นลานย่าโมเป็นคนโคราช พืชผลเกษตรมากมายทั่วไปมีอยู่ดาดา พืช
สวัสดีค่ะพบกับเกษตรโคราชนิวปวรารัตน์
คนโคราชอยู่ดาดา โม
เชี่ยวประกรณ์เกียรติ
มีอยู่ดาดา
เฟิร์นวลัยลักษณ์
ในเมืองยา
ผ่านไปอีกแล้วนะคะกับ 1 ปีงบประมาณ วันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาจะมาขอนำเสนอผลการดำเนินงานปี 2568 ไปดูกันค่ะว่าเองทำอะไรกันเด้ง
ไทย ได้ให้ ช่องเมีย ปากช่องเมียโวคาโด
โรคใบด่างมันสำปะหลังเดือนตุลาคม
เมียโวคาโด
2567 ที่ผ่านมา มีพื้นที่ปลูก 1.1 ล้านไร่
น้ำ
พบการระบาด 40% ของพื้นที่
ด้วยทุเรียน น้ำโต
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั่งหัวโต๊ะ
เรียน
เคาะ2แนวทางในการควบคุมโรค แนวทางที่ 1 คัดเลือกเอาพันธุ์ที่ไม่เป็นโรคมาปลูก
บัวลาย
ในแนวทางที่ 2 ควบคุมแมลงหวี่ขาวไม่ให้แพร่กระจายได้
สร้างรสชาติ
การดำเนินงาน 1 เกษตรตำบลจะทำแปลงสาธิตต้นแบบควบคุมโรค
ลิ เกิดจากดินเค็ม
249 แปลง ครบทุกตำบลที่มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง
อ้อยมันสัน ของดี
2. รณรงค์การคัดเลือกท่อนพันธุ์ไม่เป็นโรคมาปลูกในพื้นที่ปลูกใหม่
น้ำจะ จะเค็มถึงน้ำจะเค็ม
การกำจัดแมลงหวี่ขาวทุกอำเภอเลี้ยงแมลงช้างปีกใสปล่อยในแปลงมันสำปะหลัง
เต็ม
เพื่อควบคุมแมลงหวี่ขาว
ชอบ
จะทำธนาคารท่อนพันธุ์ปลอดโรค 200ไร่ใน 13 อำเภอ
ใช้พืชชอบแน่ ใช้ปลูก
เร่งขยายผลสู่เกษตรกรให้เต็มพื้นที่
ไว้ ได้ผลดี
กำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
เราชาว
ช่วยกันติดตามแนะนำควบคุม
โคราช
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น พื้นที่การระบาดลดลงจากเดือนตุลาคม
เป็นลา เป็นโต
2567 พบการระบาด
ลานยา
40.3% ของพื้นที่
เป็นโคราช
ในปัจจุบันเดือนกันยายน
เป็นลาน คนโคราช
2568 พบการระบาดเหลือ
พืชผล
31% การควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตร
ไม้
การดำเนินงาน
มี
ในขั้นเตรียมการ
ดา
ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 1.
ผลของคนโคราชอยู่ด้าดาโหอยู่
สำรวจพื้นที่เสี่ยงรายอำเภอ 2. สำรวจรถอัดฟางพบว่าทั้งจังหวัดมี 868 คัน เป็นตัวช่วยในการลดการเผา 3.
สา
สำรวจรถไถนาทั้งจังหวัดมี
ไปรสชาติดี
21,355 คัน จัดเป็นกลุ่มเสี่ยงเผาแล้วไถนา
แต่ก็มี
4. ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน
ที่ น้ำเขียว
ทั้งระดับจังหวัด
ปักธงไทย
อำเภอและตำบล
เชิญมาชิม
5. ประชาสัมพันธ์โดยเกษตรตำบล
ได้เลยเชียว
ลงทำการประชาคมหมู่บ้าน
ตีหนึ่ง
สร้างการรับรู้โทษของการเผา
ทุเรียนที่ต้นน้ำมู
ผลเสียและความผิด ตามกฎหมาย
จากเสริง
ในระยะการควบคุม
ไปน้องบุญมา
ช่วงที่ 1 ตั้งแต่มกราคมถึง 31 พฤษภาคม 2568 1.
อร่อยถูกปาก ทุเรียน ละมุนกลิ่นไม่มี เนื้อ
ประชุมติดตามสถานการณ์ทุกวันผ่านระบบซูม
รสชาติหวานมัน
2. ลงพื้นที่ตรวจสอบทุกจุดที่มีการเผา
เราชาวเกษตรโคราช
3. ประชุมติดตามอย่างต่อเนื่องโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
เป็นลาน ไม่คิดเป็นใหญ่โต
ติดตามอำนวยการขับเคลื่อน
เป็นลานยา
บูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เป็นลานยาหมูเป็นคนโคราช
4. ยกระดับการควบคุมอย่างเข้มข้นขึ้น ตรวจสอบใช้กฎหมายบังคับ
ผลเกษตรมาก
5. กำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ทั่วไป อยู่ดาดา พืชผลของคนโคราชมีอยู่ดาดา
ในพื้นที่ในการติดตามและควบคุม ผลการดำเนินงานปี 2567 พบจุดความร้อนในพื้นที่เกษตรทั้งหมด 1,087 จุด ในปี 2568 มีความร้อนเกิดขึ้น 1,176 จุด ตรวจสอบแล้วไม่พบการเผา 172 จุด พบการเผาทั้งหมด 1,004 จุด สามารถลดการเผาได้จากปี 2567 ได้ 83 จุด การดำเนินการต่อเนื่อง มิถุนายนถึงกันยายน 2568 1. สรุปบทเรียน วางแผนดำเนินการในปี 2569 2. ทำการใช้จุลินทรีย์ในการช่วยย่อยสลายตอซัง ทั้ง 32 อำเภอ เป้า 900 ราย 3. ลดการเผาในชุมชน โดยชุมชน ในปีงบประมาณ 2569
โคราชเฟิร์ส การระดมทุกภาคส่วนเพื่อเศรษฐกิจโคราช หรือโคราช Economic Forum เป้าหมายก็เพื่อให้เศรษฐกิจของโคราชบ้านเองเติบโตขึ้น 3% ทุกภาคส่วน ภาคการเกษตรได้มีกิจกรรมขับเคลื่อนสนับสนุนทั้งงบพัฒนาจังหวัด งบจากกรมต่างๆ และก็โครงการสนับสนุนจากภาครัฐ ชาวนาในโคราชมีรายได้เพิ่มจากโครงการไร่ละพันเป็นเงินกว่า 2,000 ล้านบาท โครงการจำนำยุ้งฉางมูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาททำให้มูลค่าผลผลิตสินค้าเกษตร 7 ชนิดคือข้าวอ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง ข้าวโพด ทุเรียน อะโวคาโด
กล้วยหอมทอง
มีการเติบโตขึ้นร้อยละ 16.68 คิดเป็นมูลค่า 42,600 ล้านบาท
โครงการพืชที่ชอบดินที่ใช่สู่รายได้ที่ยั่งยืน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยากเห็นเกษตรกรเลือกปลูกพืชให้เหมาะสมกับดิน และมีการปลูกพืชที่มีรายได้ต่อเนื่อง มีรายได้รายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน รายปี และมีบำนาญจากการปลูกต้นไม้เป็นเงินออม ผลการดำเนินงานมีเกษตรกรเข้าร่วม 3,101 ราย มีเกษตรกรต้นแบบเป็นตัวอย่างทุกตำบล 289 ตำบล และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านที่ร่วมทำเป็นตัวอย่างอีก 2,200 ราย ดำเนินการจัดทำบัญชีไปแล้ว 1,733 ราย โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์และตรวจวิเคราะห์ดินไปแล้ว 202 ราย โดยสำนักงานพัฒนาที่ดิน
พื้นที่ตรงนี้3 ไร่ทำทุกอย่างให้มีรายได้ต่อเนื่อง เป็ดนี่ก็ขายไข่ได้กล้วยน้ำว้า ก็ตัดขายทุกๆสัปดาห์ ก็มีเหล้าฟาร์มจิ้งหรีดแล้วก็จับขายเดือนละครั้งนาเขาก็ขายได้ปีละครั้ง แก่ตัวไปก็บ่ต้องกังวล เพราะว่ามีต้นไม้ประดู่แดงแล้วก็ปลูกไว้เต็มตามคันนาตามริมนา แต่มันก็ต้องจด แล้วก็ทำบัญชีครัวเรือน ให้รู้รายรับรายจ่ายของเราด้วย
โครงการบำนาญประชาชน ปลูกต้นไม้เป็นเงินออม แนวความคิดท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้ทำให้มีรายได้ในอนาคต เป็นพื้นที่ป่าและประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นอีก 25-30 ปี มีมูลค่าถึง 20,000 บาท ปลูกวันนี้อีก 25 ปีเกษียณ มีเงิน 2 ล้านบาท ผลการดำเนินงานปี 2568 มีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการ 11,000 ราย ต้องการต้นไม้ 900,000 ต้น จัดหาต้นไม้ให้แล้ว 391,000 ต้น
ปัญหาอุปสรรค ยังไม่ได้รับต้นไม้จำนวน 687,000 ต้น
และขยายผลสู่โครงการเด็กเกิดใหม่ ในโครงการมอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโม พ่อแม่มีที่ดินสมัครปลูกต้นไม้ให้ลูก พอลูกอายุ 25 ปี ก็มีเงิน 1 ล้านบาท ตอนนี้จังหวัดนครราชสีมา มีเด็กเกิดใหม่ 5,064 ราย เข้าร่วมโครงการ 232 ราย และตอนนี้ปลูกต้นไม้ไปแล้ว 11,600 ต้น และมีการขยายผลไปสู่ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดจำนวน 8 อำเภอ ได้แก่ บัวใหญ่ บัวลาย ประทาย แก้งสนามนาง เมืองยาง บ้านเหลื่อม สีดา และโนนแดง รวม 152 ราย และได้รับกล้าไม้แล้วจำนวน 7,940 ต้น
การส่งเสริมการปลูกมะขามเทศด่างอำเภอโนนสูงกับอำเภอโนนไทย ซึ่งทั้งสองอำเภอนี้เป็นอำเภอที่มีดินเค็มปลูกมะขามเทศได้อย่างดี ให้ผลผลิตที่เป็นรสชาติที่ดีกว่าที่อื่น สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาก็ได้พาเกษตรกรไปศึกษาดูงานที่อำเภอปากช่อง ซึ่งเกษตรกรปลูกมะขามเทศด่างสวยงามเหมือนกับต้นซากุระ ต้นหนึ่งก็หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็เลยมีแนวคิดที่อยากจะให้สองอำเภอเนี่ยปลูกมะขามเทศคือกัน เพื่อที่จะรองรับเพิ่มมูลค่า แล้วก็เตรียมไว้ขายให้กับคนที่มาเที่ยวพืชสวนโลกในปี 2572 ขยายผลจัดตั้งกลุ่มกับอำเภอโนนสูง อำเภอโนนไทย รวมๆแล้วก็จะมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 100 คน ก็ตั้งเป้าหมายในการผลิตมะขามเทศด่าง 10,000 ต้นค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้มอบนโยบายเพื่อสร้างอัตลักษณ์ใหม่ เพื่อเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจ และขับเคลื่อนเกษตรกรรมของจังหวัดนครราชสีมาให้เติบโตและยั่งยืนต่อไป
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้กับเพจเกษตรโคราช สำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
แม้ดินจะเค็ม ถึงน้ำจะกร่อยแม้ดินจะเค็ม เกษตรจัดเต็มไปหาคำตอบ ปลูกพืชที่ชอบในดินที่ใช่ ปลูกพืชที่ชอบในดินที่ใช่ ปลูกกันลงไปเลยได้ผลดี เราชาวเกษตรโคราช เรื่องปาดเป็นลานยา
<laughs>
ไม่คิด
เก่งไปไหม
เก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้ว
โอเคได้ แต่ว่ามือ
หนึ่ง เกษตรตำบลจะทำ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
สาม สอง หนึ่ง
พืชผลของคนโคราชมีอยู่ดาดาด ในเมืองย่าโม มีอยู่ดาดาด ในเมืองย่าโม